จะมาถามว่า นั่นแหละ จะถามว่าจำความรู้สึกตอนงานนั้นได้หรือเปล่าแบบว่าตั้งแต่ตอนซ้อม ได้คิดไหมว่า วันนี้แหละ มาแน่
ตอนซ้อมเป่ายิงฉุบเหรอ
อืม
คือส่วนตัวหนูเองอะหนูอะไม่ได้ซ้อม แต่ว่ามีคนอะมาขอหนูแบบหมายถึงว่าเอ้ยลองเป่ายิงฉุบกันอะไรเงี้ย แต่ไม่ได้ไปขอใครเลยเป่ายิงฉุบอะ
แล้วตอนที่เขามาซ้อมกับจี้ชนะปะ
ก็ คือมันก็ปนๆกันไปอะส่วนใหญ่หนูแพ้ด้วยนะ
แต่เห็นบอกว่าตอนนั้นจี้บอกว่าซ้อมกับ วีป่ะแบบถ้าจำไม่ผิดตอนที่อยู่บนเวทีที่ เคยคุยกันว่ากันไว้ว่านี่จะออกอันนี้นะใช่ปะ
อ่ะ ใช่ คือวีอะตอนกลางคืนก่อนที่จะถึงงานจังเก้นอะวีบอกว่าเอ้ยลองเป่ายิงฉุบกันยังไงอะมันก็คงไม่ได้เป่ากันอยู่แล้วแหละมันคนละสายไงมันดูห่างไกลอะไรเงี้ยนี่ก็แบบก็ได้หนูคือหนูก็ไม่ได้สนใจอะไรอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็อ่ะเป่า สรุปว่า เหมือนเราอะชอบออกค้อนเหมือนกัน ไอ้วันงานจังเก้นอะแล้วรอบสุดท้ายที่เรามาเจอกันอะ มันกลายเป็นว่าแล้วที่เนี้ย เราจะคิดว่าเขาจะออกแบบนี้หรือว่าจะตลบอีกทีหนึ่งเก็ตปะ เออมันไปยากตรงนั้นแหละ
เอออันนั้น พี่อะจำไม่ได้อันนั้นออกตามที่คุยกันปะหรือว่าออกตลก
คือหนูอะคิดว่าวีดอกอันนั้นหนูก็เลยออกอีกอันนึง ก็คือว่าเราอะชอบออกค้อนแล้วหนูคิดว่าวีอะไม่น่าออกค้อนวีต้องออกกระดาษซึ่งตอนนั้นหนูก็เลยคิดว่าหนูต้องออกกรรไกร
อืม
ก็เลยแบบคิดไปอีกตลบหนึ่ง
แล้ววีออก กันไงเอ๊ะออกกระดาษ
ก็วีออกกระดาษ หนูออกกรรไกร อะไรเงี้ยแต่วีก็ต้องเดาใจหนูไงว่าหนูจะออกอะไร อะไรเงี้ยคือหนูอาจจะออกค้อนก็ได้ไงแล้ววีก็ออกกระดาษไง เข้าใจปะ มันก็ต้องแบบ
อือหือ หุยมีเวลาคิดได้ไงเนี่ย
ว่า เรื่อง มันก็แทบจะไม่ได้คิดแต่มันก็แวบขึ้นมาว่าแบบว่า มันก็มีเอะในใจว่าวีมันจะออกค้อนหรือเปล่าอะไรเงี้ยซึ่งแบบในใจวีมันก็ต้องคิดเหมือนกันว่าจี้มันจะออกค้อนหรือเปล่าอะไรเงี้ย ออกกรรไกรซะเลยไม่ค่อยได้ออก